สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนุ้งญ่ามาแชร์จะมาแต่งตาด้วย palette อันนี้ มันเป็นม่วงแบบม่วงบางๆม่วงอ่อนอ่อนมาก เราก็จะลงแบบทาทั้งเปลือกตาเลยนะคะ และ ค่อยลงสีอื่นทาเพิ่ม อันนี้มันเป็นสีเหมือนเหมือนจะอ่อนนะ แต่ว่าถ้าทาซ้ำกันเยอะๆก็ไม่อ่อนเท่าไหร่เลยนะ เอาจริง ก็เข้มอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นเข้มแบบ เข้มแบบหลายๆอุ้ยอันนี้แสงดีว่ะ <laughs> เฮ้ย ทาฝั่งนี้แสงดีมากเลยอะ ฉันไม่ทำอะไรเนี่ย มันเป็นม่วงอมชมพูอะทุกคน น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวเราตามด้วยสีนี้ดีกว่า สีข้างบนนี้นะคะ เพราะมันดูดูแล้วเหมือนอ่อนกว่าสีม่วงข้างล่าง ก็ค่อยๆไล่ไป คือ beauty blogger บางคนเขาก็จะลงสีเข้มไปทั้งตาใช่ไหม แล้วค่อยมาแบบ build up ตรงกลางอะไรเงี้ย แต่เราไม่เคยทำแบบนั้น หรือทำแล้วมัน ไม่ work ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็คือเป็นการแบบไล่โทนสีแบบจากสว่างไปเข้มอย่างนี้แล้วอะไม่ได้แบบขึ้นหรือว่า เออ สว่างแค่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็รู้สึกว่าเออการแต่งแบบนี้มันก็ทำให้เราใช้หลายสีได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้สีเยอะอะแล้วเดี๋ยวมาต่อด้วยน้องคนนี้นะคะ น้องข้างล่างน้องม่วงเข้ม ของเรา ซึ่งเราว่าเขาไม่ว่าเราไปโดนต่อยมาหรอกจริงๆแล้วมันออกจะสวย เนี่ย สีก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาให้ดูใหม่ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะ เริ่มและกับน้อง glitter เพราะว่าเมื่อกี้เป็นน้อง matte ไปหมดแล้วนะคะ ก็น้อง glitter นะคะ ที่เราจะเริ่มก็คือน้องคน คนนี้ นะคะ เพราะว่าอ่อนสุดอะไรสุดก็จะแน่นอนจ้าเบิกหัวตานะจ๊ะ เฮ้ยมันเป็นแบบว่า มันเป็นสี glitter ชมพูอะชมพูอมม่วงอะสวยอยู่นะ แล้วก็สีค่อนข้างชัดนะคะ แต่ว่า glitter เม็ดจะไม่ใหญ่เท่า อันสีเหลืองเมื่อวาน สีเหลืองเมื่อวานอะ glitter อะจะเม็ดใหญ่กว่า เห็นปะ คือมันจะแบบไม่ได้แบบว่าวู้ เห็นเลยชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นอะ เออ นะคะ มาคิดอยู่ว่าเราจะ น้องคนม่วงนี้หรือคนม่วงนี้ดี ลองสวอชสิ อันนี้จะเป็น อุ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ย เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นนะ คือมันเป็นแบบว่าม่วงอมส้มนะคะ อมชมพู โอ้ มาทาตรงกลางตาละกัน เพราะว่ามันดูไม่เข้มเท่ากับอีกม่วงหนึ่งเลยเนี่ย เฮ้ย แต่มันเป็นสีที่ทาง่ายอยู่นะ ทีเนี้ย คือมันจะไม่ม่วงจนเกินไปอ่ะ เออ แต่ก็ม่วง <laughs> ใครเข้าใจเราบ้าง โอ้ย เนี่ย เห็นปะ ก็คือมัน บอกไงดีอะ คือมันจะมีความส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความม่วง มีความชมพูอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นอะต่อให้มันม่วง ต่อให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ตาเราจะม่วงอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบ ดูมีอะไร ดูมีแบบเหลือบประกายอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไม่ได้แบบว่า หูย ม่วงเกินไปไหมแม่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาม่วงนี้นะคะ อันนี้มาจิ้มตรง หางตากัน เนาะ ในความเป็นจริง ซึ่งอันนี้ก็คือความจริงนะ เราอาจจะไม่ต้องใช้แบบครบทุกสีอย่างนี้ก็ได้นะ เออ แต่ว่าเราแบบอยากลองด้วย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใต้ตาเนี่ยเราจะลงเขาให้สีส้มมาเบรก ดังนั้นน่ะ ก็ลงสีส้มละกัน อุ๊ย อันนี้แบบเก้าสีที่แท้ทรูจากพาเลตเดียว โอ้ my เดี๋ยวนะ ซึ่งตรงหัว เอ่อ ตรงท้ายตาเราจะใช้เป็นสี matte ก่อน ตรงกลางนี้นะคะ มันจะมีสี matte สองอันนะทุกคน อือฮึ ซึ่งเป็นสีส้มที่ เข้าอยู่นะกับ เป็นสีส้มที่เข้ากับสีม่วง มันทำให้ม่วงไม่ม่วงจนเกินไป แล้วก็ด้วยความที่เอาสีเนี้ยมันค่อนข้างผสมกับสีม่วงใช่ปะ มันทำให้รู้สึกแบบ ได้ <laughs> ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมา อันนี้ก็คือเป็นส้มอีกส้มหนึ่งนะคะ เป็นส้มด้านใต้อันนี้ที่ เอ่อ มาทาตรงนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ เอ่อ เดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ส้มนี้นะคะ ในการ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตรง ทำตรงหัวตา เบิกเนตร ดูสิว่าจะเบิกได้ไหม มันสามารถแบบใช้เชื่อมกับสีนี้ได้นะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้มาเชื่อม ก็คือมันจะเป็นม่วงอมส้มอะทุกคน ดูแปลกไหมอะข้างล่างสีนึงข้างบนสีนึง อืม โอ้อยู่นะ แล้วก็อ๋อเราว่ามันต้องเพิ่มตรงกลางตาด้วยน้องม่วงม่วงส้มอันนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้ความแบบว่า มีประกายส้มเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอประกายส้มเพิ่มขึ้นใช่ป่ะมันก็จะดูไม่แปลกแล้ว แต่เรามันก็ไม่มีอะไรแปลกสำหรับเราอยู่ดีนะ <laughs> เราสามารถใช้ชีวิตได้กับ อะไรแบบนี้ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลก เนี่ยค่ะ อืม นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ อู้ก็คือไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ แต่คือในกระจกอะมันก็คือข้างบนเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลยนะคะ ซึ่งค่อนข้างเข้มกว่าในวิดีโอนะ แล้วก็ข้างใต้เนี่ยเป็นสีส้ม ซึ่งเป็นส้มที่ เอ่อ จะบอกว่าไงดีอะ มันเป็นส้มอมชมพูอะเออ มันเป็นส้มที่ไม่ใช่ส้มแบบส้มจี๊ดส้มหยุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ มันเป็นส้มที่เข้ากันได้ดีกับสีม่วงนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ้ย หรือถ้าเราจะเอาสีส้มเนี้ยมาทาข้างบนอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยแต้มสีม่วงนิดหน่อย เราว่ามันก็สวยนะ อันเนี้ยก็คือเก้าสีจาก palette เดียวเลยจริงๆ <laughs> ไม่ต้องมีเพิ่มเขาเรียกอะไรอายไลเนอร์แบบเมื่อคืน เดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์แล้วก็เดี๋ยวปัดขนตากันนะคะ ก็คืออายไลเนอร์นะคะ เราจะไม่กรีดจนแบบทั้งหมดนะ เราจะกรีดแค่ปลายหางเพื่อให้มันแค่มีหางขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะว่า เหมือนกับเป็นคนตาโตอยู่แล้วใช่ปะ แล้วเวลาที่กรีดทั้งหมดอะบางทีมันก็ดูดุอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ก็กรีดแค่ปลายหางก็พอ เพราะว่าตามันก็กลมโตอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ยกเว้นว่าแค่บางวันอาจจะครึ้มอกครึ้มใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าณวันนี้นะคะ เฮ้ยดูสิแปรงสีน่ารักมากเลยอะ สีมันแบบม่วงๆชมพูชมพูอะน่ารักอะ ชอบ คือปัดเพื่อให้สีของขนตาเรานะคะ มันเข้มขึ้น ก็จะแค่นี้พอเบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวแสบตาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็คิ้วจ้ะแม่ คิ้วก็จะใช้ของ Benefit นะคะ อันนี้ ในการที่จะปัด เพราะเราไม่เขียนคิ้วแล้วนะ ช่วงที่เราเขียนคิ้วจะเป็นช่วงที่แบบบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เล็ม trim คิ้วเอง หรือแบบว่า เอ้ยมัน ดึงขนคิ้วเอง แล้วมันแบบ แหว่งไปอะไรไปอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะไม่รู้ตัวนะว่ามันแหว่งจนกว่าเราจะไปทำคิ้วที่ Benefit อีกรอบ เขาก็จะบอกมาว่าแบบอ๋ออันนี้พอแล้วนะคะ อันนี้ปัดเอาก็ได้นะคะ หรือแบบหางคิ้วต้องเติมนะคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าดูเองก็จะแบบ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือเป็นคนโชคดีนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้คิ้วมานะคะ ก็เท่านี้นะ ปากจ้า ปากก็คือนี่เลยนะคะ เป็น Estee Lauder นะคะ มันจะเป็นตอนนั้นเราซื้อที่ เอ่อ airport ของสิงคโปร์ <coughs> แล้วแบบมันเป็นแพ็คสามอันนะ จะมีสีส้มแล้วก็สีแดง ซึ่งเป็นสีแดง metallic สวยมาก นะคะ ก็อันนี้ มันเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างหวาน ดังนั้นอันนี้มันชมพูเกินไป เราก็จะทำให้มัน drop ลงนะคะ ให้มันมีความแบบลูกคุณขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จริงๆมันเป็นสีชมพูที่ตรงกลางมันเป็น metallic ใช่ปะ ทีเนี้ยก็คือยังไงใช้สีชมพูหมดแล้วเหลือแต่ metallic เราไม่รู้ว่าจะเอา metallic อะไปทำอะไร เพราะถ้าทาอย่างเดียวก็คือขาวเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่ เรามีลิปสีแบบ แจ๊ดๆเยอะอะ บางทีถ้าเราต้องการ drop อันนี้มันก็ work อะไรเงี้ย เออ เราอยากให้มัน drop กว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะเอา กันมาค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือลิปของ เน็กซ์ นะคะเงี้ย ตุ่นๆ ชมพู ชมพูตุ่นๆ แต่เราอะ ใช้ drop แต่สีแป๊ดๆใช่ป่ะ ดังนั้นอะ ซึ่งมันเลอะ <laughs> ดังนั้นอะ มันเลยไม่ตุ่นอีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชอบ เออ พอไปทาแบบทาเองหรือทาเติมระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เอ้ย มัน มัน สวยขึ้นอะ เออ แล้วก็เป็นลิปที่ถูกและดีมากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าซื้อที่ Central Central Village นะคะ มันแบบถูกมากร้อยกว่าบาทเองอะ เออ มีความละมุนขึ้นแล้วก็อะไร แล้วก็มาเติมอันนี้อีกนิดนึงเพื่อความ metallic เพราะว่าตาเรามัน metallic อืม นี่นะคะ เหมือนแก้มดู drop ไปเลยอะ <laughs> เอ้ย ขอเติมแก้มนิด แต่จริงๆคือในชีวิตจริงมันก็โอเคแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเติมแป้งนิดนึงเพื่อให้ทุกอย่างมันเซ็ตแล้วก็ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร หน้าไม่มันเร็วจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาเซตกันด้วยแป้ง ซึ่งแป้งของเรานะคะ ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ <coughs> ใช้เพราะพี่ชารีวิว คือตอนแรกอะไม่ใช้แป้งเลย ไม่ใช้แป้งแบบอัดแข็งมานานแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเราใช้พวกนี้ใช่ไหม รองพื้นอะไรเงี้ย แล้วแบบช่วงโควิดก็รู้สึกว่าถ้าเราจะใช้รองพื้นหรือ ซี ซี ครีมต่อไปเนี่ย แล้วเราไม่ได้ไปไหนอะมันเปลือง ดังนั้นแบบ เอ้ย ใช้แป้งดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเห็นพี่ชารีวิวว่าอันเนี้ยมันแบบ เอ่อ คุมมันได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปซื้อมา ก็โอเคนะ เออ เราว่าแบบใช้ดีเลยอะ แต่ว่าแปรงเราคืออยู่นี่นะคะ แปรงนะคะ ผมเริ่มหลุดละ จะมา เอาจริง เวลาแต่งหน้า ดูในกล้องไม่ได้เลยอะ เพราะในกล้องก็คือสี drop ลงมาก แต่ว่า <laughs> ชีวิตจริงเนี่ย ก็คือ สีค่อนข้างแบบว่า <laughs> สดใสมากเลย แล้วเราจะเอาตรงนี้นะคะ คือมันเป็นแป้งที่แบบกลบอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากเลยอะ อือฮึ พอ อ่ะฮะ แล้วก็ ใส่นิดนึง เพื่อความ มันเป็นแป้งคุมมันด้วยนะทุกคนอันนี้ ก็ดี และเรานั้นด้วยความที่ตอนเนี้ยอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะสักเท่าไหร่แต่คือหน้า แบบค่อนข้าง matte มากอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเดี๋ยวเราจะเซตตัว เซตเขาเรียกว่าเซตตัวไม่แน่ใจ เราจะใช้อันนี้ เป็น mist นะคะ ของ Dior นะคะ อันนี้ก็คือจิกแม่มาอีกแหละ เพราะว่าไม่เห็นแม่ใช้เลยอะ <laughs> ก็เลยแบบอ๋อในเมื่อแม่ไม่ใช้หนูขอมาใช้แล้วกันนะ <laughs> นี่นะคะ ก็เริ่มแห้งแล้ว มือจะมีความวาวขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ ทุกคนเรามีความรู้สึกว่าปากเราอะมันออกแนวชมพูเกินไป ดังนั้นอะ <coughs> เราอยากให้มันอมม่วงกว่านี้ เราก็จะมาใช้ palette ตานะคะ แล้วก็เพิ่ม เอาสีตรงตาเนี่ยมาแปะที่ปากเรา อันนี้มันเป็นเทคนิคที่เราได้มาจากช่างแต่งหน้านะตอนงานเรืออะไรเงี้ย เอ่อ ที่แบบออกงานใช่ไหม ก็คือมันเป็นเทคนิคที่ทำให้ลิปเนี่ยอยู่บนริมฝีปากเราทั้งวันโดยที่แบบไม่หลุดเลย ดังนั้นแบบลิปอะไรก็ตามที่เขาโฆษณากันว่าโอ๊ยไม่หลุดไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังหลุดได้แต่วิธีเนี้ยที่เราไปใช้มาคือแบบเฮ้ยมัน work มากเขาแชร์มาให้เราตอนที่เราถามเขาว่าแบบเอาพี่หนูไม่มีลิปไปเติมบนเรือเลยอะทำไงดีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวทำวิธีนี้ให้นะคะ ก็คิดว่าจะเอาเอิ่ม เดี๋ยวเราลองน้องคนนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามันมีความอมส้มอมม่วงนะคะ เห็นไหม แต่ใช้วิธีนี้แนะนำว่าอย่าเอานิ้วซ้ำไปแตะ เพราะว่าพอมันโดนความมันบนปากเราแล้วถ้าเราไปแตะบนนี้อีกรอบอะมันจะทำให้แบบเหมือนด้านๆหรือยังไงนั่นแหละ เออ เพราะเราเคยใช้วิธีนี้กับอันเก่าอันก่อนหน้านี้ <coughs> palette อะ <coughs> เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือน texture มันแปลกๆไปอะไรเงี้ย อือฮึ นะคะ ก็ แล้วก็เมมเอา จะมีเนื้อลิปหลุดมานะ ซึ่งสีสวยมาก น่ารัก แล้วเดี๋ยวเราจะลองคนข้างบนนี้นะคะ ลองแตะดู อีกอันนึง เช็ดมือนิดนึง ก็แตะน้องข้างบน ได้ไหม มันก็ยังชมพู ค่อนข้างมาก ลองน้องม่วงนี้แล้วกัน น้องม่วงตรงกลางเลยนะคะ อู้ เฮ้ย พอน้องม่วงตรงกลางแล้วแบบ คือในนั้นอะ ในกล้องอะ เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่า <laughs> แต่ข้างนอกตรงข้างนอกนี่ก็คือ มันจะมีความ มันจะมีความม่วงขึ้นมาอะไรเงี้ยอ่าฮะซึ่งเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เข้ากันกลืนกับปากและตามากกว่าอะไรเงี้ยนะอ่าฮะ โอ้ยสีสวยเลยอะแต่คือจะบอกว่าวิธีเนี้ยมันค่อนข้างแบบ คือคุณต้องล้างเขาเรียกอะไรริมฝีปากดีๆไม่งั้นอะมันจะมีสิวอุดตันคล้ายๆสิวอุดตันเกิดบนฝีริมฝีปากอะไรเงี้ย หรือถ้าล้างไม่ดีเนี่ยมันจะรู้สึกว่าปากมันแบบ บอกไม่ถูกอะเหมือนมันไม่นุ่มเหมือนเคยอะไรเงี้ยดังนั้นมันอาจจะต้องแบบสครับปากบ่อยขึ้นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าตอนที่เราใช้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบ เอ้ยมันแปลกๆอะเออแต่เราก็ชอบนะวิธีนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทำให้สีตากับสีปากเราอะ มันไปในทิศทางเดียวกันได้แบบง่ายขึ้นอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้มีลิปสติกเยอะขนาดนั้น เราก็รู้สึกว่าเออวิธีมันก็แบบก็ก็ work ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือลิปติดทนแบบนานมาก นานชนิดที่แบบว่าสีอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนชอบทาสีแจ๊ดอยู่แล้วใช่ปะสีแจ๊ดยังสู้ไม่ได้ อันนี้คือนานแบบนานมากจริง แต่ว่าแน่นอนปากมันก็จะมีความ matte ขึ้น แต่ในความ matte ขึ้นอะมันทำให้แบบเหมือนมันแค่ matte ข้างนอกอะแต่ข้างในมันยังชุ่มอยู่อะอันนี้อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าไปลองดูแล้วกันนะคะ เออก็เป็นเทคนิคที่เราได้มาจากช่างแต่งหน้ามืออาชีพเนาะก็เดี๋ยวมาถ่าย finish look กัน ค่ะก็จบลงแล้วนะคะกับการแต่งหน้าแล้วก็ เอ่อรีวิวของใหม่นะคะด้วย palette นี้แหละนะคะก็เผื่อไปตามกันได้ตอนนี้ Sephora ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เอ้ย ลดอยู่แต่ว่า สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นกับบัตรของคุณนะคะ ตามกันได้ของ Huda Beauty นะคะ ก็เป็นสีที่น่ารักมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองทำแคมเปญแบบว่าแต่งสีตามแบรนด์ของเราละกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสองอันนี้ก็คือเข้ามากเนาะ เดี๋ยวจะมาแบบทำให้ดูดีกว่า มันน่าสนุกดีอะไรอย่างงี้ แล้วก็ส่วนการเติมเขาเรียกว่าอะไรอะ อายไลเนอร์อย่างเงี้ย ถ้าเราอยากให้มันแบบว่าดูพุ่งขึ้น ดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องธรรมชาติขนาดนั้น อันนี้มันก็ไม่ได้ดูธรรมชาติแล้วแหละ แบบแหมดูจากสีตาใช่ไหม แต่ว่าถ้ามันอยากให้มันพุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบกรีดอายไลเนอร์ได้แบบว่าไปเลยนะคะ ก็ palette เนี้ยใช้เก้าสีจริงๆในการแต่งตานะคะ แล้วก็รวมถึงแต่งปากด้วยเนาะ ก็มาแชร์วิธีให้ดูกันว่าทำยังไงให้ปากมัน matte ขึ้นให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็ให้มันเข้ากับสีตามากขึ้นนะคะ ก็หวังทุกคนจะชอบกันนะ เพราะเราก็ happy มากเลยอะเดี๋ยวไปลองดูว่าเอ้ยวันนี้ใช้ชีวิตแล้วแบบ เป็นยังไงคนมองเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เออว่ะต้องใส่มาสก์แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะไปกิน เพราะฉะนั้น ได้แหละ <laughs> สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ บาย ค่ะก็เมื่อกี้นะคะรู้สึกว่าเฮ้ยผมเราจะต้องแบบดูมีอะไรกว่านี้หรือเปล่านะคะ ก็เลยมัดสองอย่างนี้ขึ้นมานะคะ เป็นไงทุกคน finish look ของเราวันนี้นะคะ ชอบอะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย